พุทธคุณในพระเครื่องมีจริงเหรือ การพูดถึงพุทธคุณในพระเครื่องมักจะเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจในวงกว้าง ทั้งในประเทศไทย และในบางประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พระเครื่องที่ได้รับความนิยมมักจะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับพุทธคุณที่สามารถช่วยคุ้มครองให้โชคลาภหรือรักษาโรคภัยต่างๆ แต่คำถามที่หลายคนสงสัยคือพุทธคุณในพระเครื่องนั้นมีจริงหรือไม่ 1. ความเชื่อในพุทธคุณของพระเครื่อง พระเครื่องถือเป็นวัตถุมงคลที่ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุหลากหลายประเภทเช่นดิน ทองแดง ทองคำ หรือวัตถุที่มีความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ โดยมีพระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์สำคัญในความเชื่อของคนไทย ยอพระเครื่องมีพุทธคุณคือคุณงามความดีหรือพลังที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ผู้มีความศรัทธาและวิทยาการทางธรรม จึงสามารถช่วยคุ้มครองเจ้าของให้ปลอดภัยจากภัยอันตราย โรคภัย ความทุกข์ หรือสิ่งไม่ดีต่างๆ และนำโชคลาภมาสู่ชีวิตได้ ความเชื่อในพุทธคุณของพระเครื่องนั้นขึ้นอยู่กับการบูชาและความศรัทธาของผู้บูชา พระเครื่องจะช่วยเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้บูชาเมื่อตั้งใจบูชาอย่างจริงจัง และแสดงความเคารพในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า 2. พระเครื่องในมุมมองของพุทธศาสนา ในแง่ของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพุทธคุณหมายถึงคุณธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงมีและสามารถถ่ายทอด ให้กับผู้ที่ปฏิบัติตามหลักธรรมเช่นความรู้แจ้งความเมตตาความบริสุทธิ์เป็นต้น การบูชาพระเครื่องเป็นการแสดงความศรัทธาและเคารพ ในพระพุทธศาสนารวมทั้งกระตุ้นให้ผู้บูชามีความตั้งใจในการปฏิบัติธรรม อย่างไรก็ตามในพุทธศาสนาไม่ได้มีการกล่าวถึงพุทธคุณ ในลักษณะที่เป็นพลังทางกายภาพที่สามารถบังคับให้เหตุการณ์เกิดขึ้นได้ตามต้องการ ดังนั้นในแง่ของหลักคำสอนทางพุทธศาสนาพุทธคุณที่แท้จริงหมายถึงการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดผลดีในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่การพึ่งพาพระเครื่องในการแก้ปัญหาทุกเรื่องในชีวิต 3. พุทธคุณจากพระเครื่อง การฝึกจิตใจและความศรัทธา การบูชาพระเครื่องในพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงการคาดหวังพลังมหัศจรรย์จากพระเครื่องเองแต่หมายถึงการเสริมสร้างสมาธิ สติ และการปฏิบัติธรรมเพื่อทำให้จิตใจบริสุทธิ์ปราศจากความทุกข์และความกังวลต่างๆ พระเครื่องช่วยกระตุ้นให้เกิดความศรัทธาและเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้บูชาทำดีปฏิบัติธรรมและแสดงความเคารพในพระพุทธศาสนา พุทธคุณในพระเครื่องอาจจะสามารถช่วยให้ผู้บูชามีความเชื่อมั่นและรู้สึกว่ามีการคุ้มครองแต่การคุ้มครองที่แท้จริงนั้น มาจากการมีสติปัญญา ความรู้ทางธรรม และการทำบุญตามหลักพุทธศาสนา 4. การสร้างพระเครื่องและพุทธคุณ พระเครื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์และได้รับการบูชาอย่างแพร่หลายมักจะมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการสอร้าง โดยพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับจากประชาชนว่าเป็นผู้มีวิชาและความสามารถในการสร้างพระเครื่องที่มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นอกจากนี้พระเครื่องบางองค์อาจจะถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาหรือสถานการณ์ที่มีความสำคัญเช่นช่วงเวลาที่เกิดสงครามหรือเหตุการณ์สำคัญทางศาสนาซึ่งจะมีความศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการขอพรหรือการช่วยเหลือผู้คนในช่วงเวลานั้น พระเครื่องเหล่านี้มักจะได้รับความเคารพจากผู้บูชา เนื่องจากความเชื่อในพุทธคุณ ที่มีการเล่าต่อๆกันมาแต่การจะได้รับพุทธคุณที่แท้จริงไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากไม่มีการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องการบูชาอย่างสม่ำเสมอ และการตั้งใจทำดีในชีวิตประจำวัน 5. สรุป การบูชาพระเครื่องนั้นเกี่ยวข้องกับความเชื่อในพุทธคุณ ซึ่งเป็นผลมาจากความศรัทธาของผู้บูชาในการช่วยคุ้มครองปกป้องจากภัยต่างๆ และเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตอย่างไรก็ตามตามหลักพุทธศาสนาพุทธคุณที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อผู้บูชามีการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังการบูชาพระเครื่ององค์จึงไม่ใช่การพึ่งพาความมหัศจรรย์แต่เป็นการเสริมสร้างจิตใจที่ดีเพื่อให้ผู้บูชาสามารถนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้ ในชีวิตประจำวันการฝึกฝนจิตใจ และปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องคือพุทธคุณที่แท้จริง ดังนั้นพุทธคุณในพระเครื่องมีอยู่จริงในแง่ของการกระตุ้นให้เกิดความศรัทธาและความตั้งใจในการปฏิบัติธรรมแต่ไม่ใช่พลังทางกายภาพที่สามารถควบคุมเหตุการณ์ในชีวิตได้ด้วยตนเอง